กวยวันสวัสดีนะครับผมตอนนี้เป็นบรรยากาศนะครับช่วงบ่ายนะครับของหน้าร้านนะครับ วันนี้ก็มีนะครับมีลูกค้านะครับเอาโดรน T20 นะครับมาให้ทางร้านดูแลนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างท่านสวัสดีครับ
เครื่องแค่นี้ สวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้กำลังทำอะไรเหรอครับผม
กำลังซ่อมลำ T20 อยู่ครับลำตกมาครับแล้วก็สาเหตุที่ตกก็คือ <laughs> ลูกค้าน่าจะลืมดูค่าเซลล์ครับแล้วก็ทำให้แบตหมดแล้วก็ร่วงครับส่วนที่เสียก็น่าจะมี
ครับ
ESC นะครับแล้วก็ใบพัดคู่หนึ่งนะครับไม่หนักมากครับ น่าจะตกไม่แรง <laughs> สำหรับเคสนี้นะครับลูกค้าคนไหนที่บินโดรนอยู่ก็ให้ดูค่าเซลล์ไปด้วยนะครับต้องระมัดระวังด้วยอย่าเผลอนะครับเพราะว่าถ้าแบตรอบชาร์จเยอะเซลล์ก็เยอะจะยิ่งลงไวนะครับหมดเร็วนะครับต้องดูไปด้วยอย่าให้ค่าเซลล์ต่ำกว่า 3.5 นะครับสำหรับลูกค้ามือใหม่นะครับรอบชาร์จประมาณ600กว่าแจ้งให้ใส่กี่ลิตรก็ใส่ไปตามนั้นเลยครับเพราะว่ากลัวมันจะร่วงนะครับหรือว่าบินลูกหนึ่งต่อถังหนึ่งนะครับครับผมสำหรับเคสนี้นะครับลูกค้าที่เอามาซ่อมนะครับเราก็จะมีการประเมินราคาก่อนให้ลูกค้าตัดสินใจว่าจะซ่อมหรือไม่ซ่อมนะครับแล้วก็หลังจากที่ซ่อมเสร็จนะครับประกัน ประมาณ2 เดือนนะครับในจุดที่ซ่อมนะครับถ้าเสียในจุดที่ซ่อมนะครับทางร้านก็จะเคลมให้นะครับขอบคุณลูกค้านะครับที่มาจากสิงห์บุรีนะครับอาการไหนก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบตรีโมทตู้ชาร์จก็ส่งมาซ่อมได้ครับสามารถปรึกษาทางร้านได้นะครับร้านอยู่พหลโยธินซอย72ครับข้างเซียรังสิตนะครับหรือว่าฝั่งตรงข้ามตลาดสี่มุมเมืองครับแล้วเจอกันครับ